เคยคิดกันไหมครับว่า เรื่องราวประวัติศาสตร์ศาสนา ที่อาจจะดูซับซ้อนเนี่ยจะกลายมาเป็นเกมโชว์ที่แบบตื่นเต้นสุดๆสำหรับเด็กประถมได้ยังไง วันนี้ล่ะครับ เราจะพาไปดูหนึ่งในกิจกรรมการเรียนรู้ที่ต้องบอกเลยว่าสร้างสรรค์มากๆ ในบ้านเรากัน
นี่คือหัวใจหลักของกิจกรรมที่ชื่อว่า Quiz Show Ambiyaa FC เลยครับ ซึ่งแค่เห็นเป้าหมายก็รู้เลยว่า นี่คืองานที่ตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อการศึกษาจริง ๆ
คำถามสำคัญก็คือ แล้วโรงเรียนทำได้ยังไง เขาเปลี่ยนประวัติศาสตร์ให้กลายเป็นเกมที่มันทั้งสนุก ทั้งน่าตื่นเต้นสำหรับน้องๆ ได้ยังไง เรามาหาคำตอบเบื้องหลังความคิดสุดเจ๋งนี้ไปพร้อม ๆ กันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไล่ดูกันไปทีละส่วนเลยนะ เริ่มจากทำความรู้จักเกมควิสรูปแบบใหม่นี้กันก่อน แล้วไปดูการแข่งในแต่ละรอบ ตั้งแต่รอบแรก รอบ 2 ไปจนถึงรอบชิงที่เข้มข้นสุดๆ แล้วค่อยมาสรุปกันว่าทำไมกิจกรรมนี้ถึงเป็นอะไรที่มากกว่าแค่เกมครับ เอาล่ะครับ ส่วนแรกสุด เรามาดูกันก่อนว่า ภาพรวมของควิสโชว์นี้เป็นยังไง ใครแข่งแล้วแข่งกันแบบไหน
โครงสร้างการแข่งขันก็ชัดเจนดีครับ มีน้องๆป .3 ทั้งหมด 5 ทีม มาแข่งกันใน 3 รอบที่แตกต่างกันไปเลย 2 รอบแรกเนี่ยจะเป็นการแข่งเก็บคะแนนไปเรื่อยๆ ก่อน เหมือนเป็นการ warm up สร้างความคุ้นเคย แล้วค่อยคัดเอา 3 ทีมที่คะแนนดีที่สุดเข้าไปเจอกันในรอบชิงครับ
มาเลยครับ มาเจาะลึกกันที่รอบแรกกันก่อน รอบนี้ถูกออกแบบมาเพื่อวัดความเร็วในการคิด แล้วก็ทดสอบความจำของน้องๆ โดยเฉพาะเลย กติการอบแรกนี่นะ ง่ายมากแล้วก็เร็วสุดๆ เลยครับ คือพอได้ยินคำถามปุ๊บ ก็แอบเลือกการ์ดคำตอบของตัวเองไว้ แล้วพอพิธีกรให้สัญญาณปึ้ง ทุกคนต้องยกขึ้นมาพร้อมกันหมดเลยทีเดียวทำแบบนี้เพื่ออะไร ก็เพื่อไม่ให้มองของเพื่อนข้างๆ ไงครับ เป็นการวัดใจวัดความมั่นใจในความรู้ของตัวเองล้วนๆเลย ลองมาเล่นไปพร้อมๆ กับน้องๆ กันดูไหมครับ นี่คือคำถามจริง ๆ ที่ใช้ในการแข่งขันเลยนะ แล้วนี่ก็คือตัวเลือกครับ ลองคิดดูเล่นๆว่าถ้าเป็นเราเองอยู่ในสถานการณ์กดดันแบบนั้น จะเลือกข้อไหนดี และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ นบีมูซาครับ แต่ที่มันสุดยอดไปกว่านั้นคือ ทั้ง 5 ทีมตอบถูกหมดเลย โอ้โห มาชาอัลลอฮ์บรรยากาศตอนนั้นคงจะเต็มไปด้วยกำลังใจน่าดูเลยครับ นี่คือผลคะแนนหลังจบรอบแรกครับ จะเห็นเลยว่าคะแนนสูสีกันมากๆ มีทีมที่ทำคะแนนเต็ม 10 ได้ถึง 3 ทีมเลยทีเดียว แสดงว่าน้องๆ นี่เตรียมตัวกันมาดีมากๆ เลยนะเนี่ย มาต่อกันที่รอบที่ 2 เลยครับ ในรอบนี้เนี่ยความท้าทายมันจะถูกอัปเกรดขึ้นไปอีกขั้นแล้วนะ มันไม่ใช่แค่เรื่องความเร็วความจำอย่างเดียวแล้ว เห็นไหมครับว่ารูปแบบเกมเปลี่ยนไปเลย จากแค่ยกป้ายคำตอบ กลายมาเป็นการเขียนอธิบายลงบนไวท์บอร์ด ซึ่งมันไม่ได้วัดแค่ว่าจำได้ไหม แต่กำลังวัดว่าเข้าใจลึกซึ้งแค่ไหนตั้งหาก คำถามในรอบนี้ก็เลยจะมีความซับซ้อนมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ อย่างเช่นคำถามนี้ที่ต้องการคำอธิบาย ไม่ใช่แค่คำตอบสั้นๆ คำตอบก็คือท่านสามารถควบคุมลมได้นั่นเองครับ ซึ่งในการแข่งขันจริงเนี่ย ทีมไหนที่อธิบายได้ครบถ้วนสมบูรณ์ ก็รับคะแนนเต็มไปเลย ส่วนทีมไหนที่ตอบได้แค่keyword สำคัญอย่างคำว่าลม ก็ยังได้คะแนนปลอบใจไปครับ แฟร์มากๆ และหลังจากการต่อสู้อันเข้มข้นใน 2 รอบแรก เราก็ได้ 3 ทีมสุดท้ายที่จะผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศแล้วครับ นั่นก็คือ ทีมที่ 2 ทีมที่ 1 และทีมที่ 5 นั่นเองที่ทำคะแนนรวมได้สูงสุด
เอาละครับ ในที่สุดก็มาถึงรอบชิงชนะเลิศที่ทุกอย่างเริ่มต้นใหม่ที่ศูนย์ เกมแรกของรอบนี้ต้องใช้ทั้งไหวพริบ การวิเคราะห์และที่สำคัญคือความกล้าได้กล้าเสีย
และแล้วคำใบ้แรกก็ค่อยๆ ปรากฏขึ้นมาครับ ความอดทน แค่คำเดียวสั้นๆ แต่บรรยากาศในห้องแข่งขันตอนนั้น คงตึงเครียดขึ้นมาทันทีเลย แถมกติกาการให้คะแนนก็น่าสนใจมากครับ คือถ้ากล้าเสี่ยงตอบตั้งแต่คำใบ้แรกแล้วถูกเนี่ย เอาไปเลย 3 คะแนนเต็มๆ เป็นกลยุทธ์ที่แบบเสี่ยงสูงแต่ผลตอบแทนก็สูงเช่นกัน คำใบ้ที่ 2 ถูกเปิดออกมา ตอนนี้ข้อมูลมีมากขึ้นแล้ว แต่คะแนนที่จะได้ถ้าตอบถูกก็จะลดลงมาเหลือ 2 คะแนนครับ และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ นบีอายูบครับ เป็นการจบเกมถอดรหัสที่แสดงให้เห็นเลยว่า การออกแบบเกมนี้มันฉลาดและน่าติดตามมากๆ และแล้วก็มาถึงบททดสอบสุดท้ายจริง ๆ ของการแข่งขันครับ ด่านนี้จะวัดสุดยอดทักษะเลย นั่นก็คือการเล่าเรื่องด้วยวาจา และการพูดต่อหน้าคนอื่น ๆ กติกาก็คือ แต่ละทีมจะได้โจทย์ไม่เหมือนกัน แล้วต้องเล่าเรื่องราวทั้งหมดออกมาให้ทุกคนฟัง ภายในเวลาแค่ 60 วินาที ซึ่งนี่แหละครับ คือการแสดงให้เห็นถึงความเข้าใจในระดับสูงสุดจริง ๆ เอาละครับ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว เรามาลองมองภาพรวมกันอีกทีว่า จริง ๆ แล้วปรัชญาการศึกษาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเกมโชว์นี้คืออะไร พอมาถึงตรงนี้แล้ว เราได้เห็นอะไรจากการแข่งขันทั้งหมดนี้บ้าง คือมันชัดเจนมากเลยนะครับว่าเกมเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องเล่น ๆ อีกต่อไปแล้ว แต่มันคือเครื่องมือที่แบบโคตรทรงพลังเลย ในการทำให้การเรียนรู้มันทั้งสนุกทั้งน่าจดจำไม่ว่าจะตั้งแต่รอบที่ต้องตอบเร็วๆ ไปจนถึงรอบสุดท้ายที่ต้องเล่าเรื่องยาวๆ ได้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นในบรรยากาศที่ดีมาก สนุกสนานแล้วก็ให้กำลังใจกันตลอดเวลา บางทีนี่อาจจะเป็นหัวใจสำคัญของการศึกษาที่เราตามหากันอยู่ก็ได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามที่น่าสนใจเอาไว้ให้ได้คิดตามกันต่อนะครับว่า แล้วการเล่นเนี่ยจะสามารถเข้ามาเปลี่ยนแปลง วิธีการเรียนรู้ในเรื่องอื่น ๆ ของพวกเราได้ยังไงอีกบ้าง